คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับหน่วยล่างสูตรที่ 3 ดับหน่วยล่างสูตรที่ 3 นะครับ อันนี้เป็นสูตรตลอดชีพนะ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขด้วยนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขด้วยสำคัญนะครับ เดี๋ยวถ้าท่านไม่เทียบ เดี๋ยวถ้าหลุดผิดพลาดไปอะไรไปนี่ก็จะได้ไม่มาว่ากันภายหลังนะ ผมก็ทำหน้าที่คำนวณตามหน้าที่ของผมนะ โอเค สถิติให้เห็นอยู่แล้วว่าคำนวณยังไงนะครับ แต่สถิติคุณดูจากทางเราได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ เพราะว่าสถิตินี้ผมจะแสดงเห็นเปิดเผยมากนะครับ สถิติตั้งแต่ปี 62 นะครับ เราใช้ในส่วนของหลัก 10 ล่าง บวกด้วย 1 คงที่ครับ 5 บวก 1 คงที่เป็น 6 ได้ดับเลข 6 ครับ 6 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 มีนาคม 62 ตั้งแต่ปี 62 นะคำนวณเลขดับได้เลข 7 ครับ 7 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 มีนาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 7 7 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 เมษายน 62 คำนวณเลขดับได้เลข 6 6 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 เมษายน 62 คำนวณเลขดับได้เลข 3 3 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 2 พฤษภาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 3 3 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 พฤษภาคม 62 คำนวณเลขดับได้เลข 8 8 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 มิถุนายน 62 คำนวณเลขดับได้เลข 5 5 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 มิถุนายน 62 คำนวณเลขดับเลข 3 3 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 กรกฎาคม 63 62 คำนวณเลขดับเลข 9 9 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 15 กรกฎาคม 63 62 คำนวณเลขดับเลข 9 9 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 สิงหาคม 62 คำนวณเลขดับเลข 6 6 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 สิงหาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 9 9 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 กันยายน 62 คำนวณเลขดับเลข 3 เลข 3 นะครับ เลข 3 ลองดูครับ เลข 3 3 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 กันยายน 62 คำนวณเลขดับเลข 9 9 พบในหลักหน่วยล่างหลุดเป็นครั้งที่ 1 นะครับ ตั้งแต่ปี 62 1 ตุลาคม 62 คำนวณเลขดับเลข 6 6 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 ตุลาคม 62 คำนวณเลขดับเลข 2 2 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 พฤศจิกายน 62 คำนวณเลขดับได้เลข 8 8 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 พฤศจิกายน 62 คำนวณเลขดับได้เลข 4 4 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 ธันวาคม 62 คำนวณเลขดับเลข 9 9 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 ธันวาคม 62 คำนวณเลขดับเลข 0 0 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 30 ธันวาคม 62 คำนวณเลขดับเป็นเลข 9 9 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 17 มกราคม 63 นะครับ 6 บวก 1 คงที่เป็น 7 ดับเลข 7 ครับ 7 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 กุมภาพันธ์ 63 คำนวณเลขดับได้เลข 1 1 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 กุมภาพันธ์ 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 0 0 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 มีนาคม 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 0 0 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 มีนาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 8 8 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 พฤษภาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 3 เลข 3 นะ เรามาดูครับเลข 3 3 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 มิถุนายน 63 คำนวณเลขดับได้เลข 3 3 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 มิถุนายน 63 คำนวณเลขดับเลข 7 7 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 กรกฎาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 9 9 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 กรกฎาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 6 6 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 สิงหาคม 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 0 0 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 สิงหาคม 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 9 9 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 กันยายน 63 คำนวณเลขดับเป็นเลข 0 0 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 กันยายน 63 คำนวณเลขดับเลข 6 6 ไม่พบในหน่วยล่างครับ 1 ตุลาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 6 6 ไม่พบในหน่วยล่างครับ 16 ตุลาคม 63 คำนวณเลขดับได้เลข 4 4 ไม่พบในหน่วยล่างครับ 1 พฤศจิกายน 63 คำนวณเลขดับได้เลข 5 5 ไม่พบในหน่วยล่างครับ 16 พฤศจิกายน 63 คำนวณเลขดับเลข 5 5 ไม่พบในหน่วยล่างครับ 1 ธันวาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 9 9 ไม่พบในหน่วยล่างครับ 16 ธันวาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 8 8 ไม่พบในหน่วยหลักหน่วยล่างครับ 16 ธันวาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 8 นะ เลข 8 ลองดูครับ เลข 8 ต้องเทียบในพ.ศ.เดียวกันนะครับ เลข 8 8 ไม่พบในหน่วยล่างครับ 30 ธันวาคม 63 คำนวณเลขดับเลข 2 2 ไม่พบในหน่วยล่างครับ 17 มกราคม 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 2 2 ไม่พบในหน่วยล่างครับ 1 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณเลขดับได้เลข 0 เลข 0 ครับ ลองดูนะ เลข 0 ไม่พบในหน่วยล่างครับ 16 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 4 4 นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 มีนาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 8 8 ไม่พบในหน่วยล่างครับ 16 มีนาคม 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 2 เลข 2 ลองดูนะครับ เลข 2 2 นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 เมษายน 64 คำนวณเลขดับได้เลข 1 ครับ 1 ไม่พบในหน่วยล่างครับ 16 เมษายน 64 คำนวณเลขดับได้เลข 6 ครับ 6 ไม่พบในหน่วยล่างครับ 1 พฤษภาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 2 เลข 2 นะครับ เรามาดู เลข 2 เลข 2 เลข 2 ไม่พบในหน่วยล่างครับ 16 พฤษภาคม 63 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 2 2 ไม่พบในหน่วยล่างครับ 1 มิถุนายน 64 คำนวณเลขดับเป็นเลข 5 5 ไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 มิถุนายน 64 คำนวณเลขดับเลข 2 เลข 2 ครับ ลองดูนะ เลข 2 2 ไม่พบในหน่วยล่างครับ 1 กรกฎาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 3 3 นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 16 กรกฎาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 8 8 นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ 1 สิงหาคม 64 คำนวณเลขดับได้เลข 7 เลข 7 ครับ เลข7 7นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ16สิงหาคม64คำนวณเลขดับได้เลข3 3นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ1กันยายน64คำนวณเลขดับได้เลข8 8นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ16กันยายน63ครับ9บวก1คงที่เป็น10ได้ดับเลข0 0นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างครับ1ตุลาคม64ครับลองมาดู1ตุลาคม64 8บวก1คงที่เป็น9ได้ดับเลข9ครับ เลข9นั้นเรามาดูครับ16ตุลาคม64ออก372 2ตัวล่าง38เลข9ไม่พบในตัวล่างครับ1 16ตุลาคม64นะครับ3บวก1เป็น4ได้ดับเลข4ครับ4นั้นไม่พบในตัวล่างครับ1พฤศจิกายน64นะครับ9บวก1คงที่เป็น10ระดับเลข0ครับ เลข0เรามาดู1พฤศจิกายน64ออก032 761 2ตัวล่าง57เลข0นั้นไม่พบในหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมาเรามาดู032 761 2ตัวล่าง57 5บวก1คงที่เป็น5บวก1คงที่เป็น6ได้ดับเลข6ครับ ในหลักหน่วยล่างนะดับหน่วยล่าง ตลอดชีพนะ ได้ดับเลข6ครับ Capture ดับเลข6นะครับ ในสูตรนี้หลุดครั้งเดียวนะครับ หลุดครั้งเดียวหลุดของ16กันยายนปี62ครั้งเดียวเท่านั้น สถิติตั้งแต่ปี62นะหลุดครั้งเดียว ดับหน่วยล่างสุดที่3นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขได้เลย นะครับ เทียบกับสูตรต่างๆก่อนนะครับก่อนนำไปใช้ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ